โอเคเชิญน้องนุ๊กธนดลมอบรางวัลให้น้องหน่อยครับเชิญน้องนุ๊กมอบรางวัลครับ
เอ้า อ่า
<laughs>
เฮ้ย
อย่าไปแย่งของเด็กหน่อยดิ
ของเด็กน้อย
บ่ได้บ่ได้ของน้องโอ้ยนุกกระไดเนาะเอา
เฮ้ย
ถ่ายภาพครับ
เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยไอ้ป๊อปว่ายังไงวะ
อ่ามอบเสื้อให้ด้วยอีกตัวหนึ่งอ่าโอเคเดี๋ยวรับเสื้อก่อนลูก เป็นเวทีที่ให้น้องๆได้แสดงความสามารถนะครับนี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของศิลปินนะฮะก็เริ่มจากเวทีเล็กๆแบบนี้แหละครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องนุกนะฮะว่าวันเด็กเขาเคยไปประกวดอะไรที่ไหนไหมนะฮะจากจากนุกในมือนั่นเป็นนุกในมือนี่นะฮะ
ครับผม
อ่ะ
จากสนม
ขอบคุณค่ะนานาค่ะอ่ะนุกครับ อ้ำอ้ำอ่ะก้นใหม่ครับผม
เฮ้ย โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านสวัสดีน้องๆทุกคนครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ดีใจมากที่ทุกคนได้มางานวันเด็กแล้วก็บ้านสิงห์ได้จัดกิจกรรมดีๆนะครับกิจกรรมวันเด็กให้กับน้องๆ แล้วก็พ่อๆแม่ๆได้มาในวันนี้นะครับ
ผู้ปกครองทุกท่าน
ถึง ครับถึงแม้หลายคนอาจจะเอาลูกเข้ามาอ้างเพื่อที่จะถ่ายรูปก็ก็ช่างเถอะ
<laughs> มีมีผ้าหลานมาเออจริงๆอยากมาถ่ายภาพกับศิลปินพะนะวะ
ครับ พาหลานมา
ครับผม
ครับถ้าเกิดย้อนเท้าความย้อนกลับไปเมื่อตอนนุกเป็นเด็กเนาะ
อ่า
อ่ะฮะ
แต่ก่อนก็โอ้ในในวันเด็กก็มี แต่ก่อนเนี่ยจะจะไปดูรถถัง
อ๋อ
โอ
อ่า
อ่า
้
จะจะไปดูรถถังจะไปดู พวกดับเพลิงไหมเทศบาลนะ
อ่
อ่าอ่าอ่า
ที่เขาฉีดน้ำโชว์
า
อ่าอ่าอ่า
นะ ใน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 ช่วงสมัยนั้นนะนะอาจจะไม่ได้ผ่านมาโดนหรอกครับแต่ว่า ในในในช่วงยุคนุกก็สิเป็นกินวิบากนี่สินะเสร็จแล้วเสร็จช่วงเช้าแล้วช่วงช่วงช่วงบ่ายก็จะไปประกวดร้องเพลง
อ่าฮะ
อ่าแล้วบางแล้วถ้าเกิดมีงานแบบเนี้ยอย่างอย่างเหมือนเหมือนเหมือนน้องเมื่อกี้เลย
ครับผม
ถ้าเขาให้ขึ้นปั๊บผมจะขึ้นร้องเพลงเลย
อ่าไม่อายที่จะแสดงออก
แปลว่า
ไม่อาย
ชอบการร้องเพลง
ใช่ชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่แรกแล้ว
อ่า
อ่าฮะ
สมมติมีเวทีเงี้ย พ่อพ่อกับแม่จะไปถามเลยว่าเปิดคาราโอเกะให้ลูกร้องหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้เหมือนน้องเขาเลย
อ๋อ
โอ้โ
โอ้สุด
ใช่
ห
ยอด
อนาคตไกลมากๆเหมือนที่พี่สิงห์พูดเลย
อ่า
ครับผม
นี่คือเส้นทางนุกธนดลในวัยเด็กนะฮะทุกคนต้องกล้าแสดงออกฮะแล้วจะ
ครับ ใช่
สำเร็จแบบพี่นุกแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ จริงๆการที่จะขึ้นมาร้องเพลงการที่จะขึ้นมาแสดงทุกๆอย่างมันไม่มีมันไม่มีผิดมันไม่มีถูก
ครับผม
อ่า
มันอยู่ที่ว่าเราจะกล้าหรือเปล่า
อ่า
การเป็นศิลปินการเป็นนักร้องการเป็นดาราทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับหนึ่งสิ่งเลยคือเรากล้าแสดงออกหรือเปล่าถ้าเรากล้าเนี่ยเราผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อ่า อ่าสำเร็จไปหนึ่งขั้นละ
ใช่
ห่วยเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดอะไร
อะไรฮะ
งานสมีหาแม่บ่พ่อ
หาแม่พ่อพ่อเอาละบัดนี่อ่ะลูกมานี่ลูก
ลูกไปลูกไปนี่
อ่ะคุณแม่ครับ
ลูกไผ่เนาะ
มานี่ลูกมา
ลูกสาวเสื้อม่วงครับหาผู้ปกครองไม่เจอค่ะ
มาเขาลบก่อนมาเขาลบก่อน มานี่มา
แม่ไปเข้า
งาน
โอ้
ห้องน้ำคือจังไหนเนาะบัดนี่เนาะ
ลูกผู้ใดเนาะเอาไปเลี้ยงเลยดิ ลูกใครลูกแม่ชื่ออะไรไหนดูสินี่สิ
งานซ้ำนี่หลงจะภาพ
คุณแม่มารับลูกด้วยนะครับ
แม่ชื่ออะไรคะลูก
ชื่อหม่าม้า
ห่วย
มาม้าอยู่ไหนคะคุณแม่
เอาเรียก
จัง
ที่ชื่อมาม้าค่ะ
ดังๆเลยเอาเรียกเรียกเรียกใส่ไม้หมาม้ามารับหนูหน่อย
จังสั่นแล
ไปเร็ว้ดังๆเลยลูก
ว
หม่าม้ามารับหนูหน่อย
ใส่ล่ะ
มาม้าอยู่ไหนคะ
แม่ไปเหี่ยวเดี๋ย
อ่าไม่เป็นไรฝากไว้กับนุกกับป๊อปนะฮะเดี๋ยวมาติดต่อรับได้นะครับที่ห้องที่หกนะฮะห้องกระจกนะครับ
ครับผม
โอ้ย
อ่ะต่อนุก
ครับ
เป็นศิลปินดาราต้องกล้าแสดงออก
ใช่ครับศิลปินดาราต้องกล้าแสดงออกถ้า
อ่าเรา อ่า
เรากล้าแสดงออกเราเราอย่าไปกลัวความผิดเราจะไปกลัวถูกอย่าไปกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวหลงแม่บอกเขายิ้มคักแท้เด็กกอดไอ้นุกนะเขายิ้มคักแท้ โอ้มันยากคักว่ะ ทำทาหลงแม่ได้นี่
ใช้แม่สิดิฮะ
ชักก็ยิ้ม
ใช้แม่สิดิ
เออ
นั่นแหละถ้าเกิดเรากล้าแสดงออกก็เท่ากับเรา ก้าวก้าวผ่านสำเร็จมาแล้วครึ่งหนึ่ง
สำเร็จไปแล้ว ขั้นหนึ่ง อืม
ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆดูหนูนะครับผม
อ่า
ถ้าชอบในการร้องเพลงชอบในการกล้าแสดงออกทำให้เต็มที่ครับผม พี่นุกเอาใจช่วยครับ
อ่า
ขอบคุณนุกธนดลครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่า
โอ้ยขึ้นเวทีมาครับเดี๋ยวคุณได้ลูกกลับบ้านแล้วเว้ย
ขอ ขอขอคำขวัญวันเด็กหน่อย
ครับ ฮะ
คำขวัญวันเด็กปีนี้ ขอหน่อย
อักเข็นโคกขึ้นภูเขา
โอ้ให้
แต่คือมันนัดกันมาก่อน
ให้รู้ถึงความมุ่งมานะความบากบั่น
อ่
อ่
อ
า
า
่าโอ้โห
เด็กวันนี้ จะโตไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
นี่ อ่านอ่าน วิสัยทัศน์ดูดูด้านหลังก็มี
เราคำความว่าเด็กพี่รู้ไหมว่าน้องคนที่ผมอุ้มอยู่เนี่ย
เออเออ ครับ
ทำไมฮะ
โตขึ้นมาเนี่ย
ครับผม
เป็นสาวนะครับ
แหมนกับแมน
ก็คือสิว่าเป็นผู้ซ้ายดอกว่าเป็นผู้
เอาล่ะ
โอ้
บ่าวดอกดิเออ
เอาลูกไผ่เซนเทนคือว่า
อ้าวเดี๋ยวติดต่อรับลูกได้
เออ
ที่ห้องที่หกนะฮะห้องกระจก
เฮ้ยแต่ว่าน่า
ขันงานไงกับใครเนี้ย
กอด กอดกอดซบเลยนะพี่น่ารักมากมาเป็นลูกพ่อดีกว่าไหมลูก
โอเคโอเค
โอ้
อ่าเชิญน้องนุกพักก่อนก่อนครับอ่า
โอเคครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบ
มันตกเสียมาแล้วลูกเสียมาแล้วฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแดงเป็นหน่วยตกหวยหวยให้มันกล้วยเป็นหวีโอ้โห โอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบ่ต้องเพิ่มสักครากลับคืนมาเราให้ต้มสักทีโอ้โหโอ้ โห กะจังว่าสาวสำน้อยสงกันอายละคอยเจ้าบ่ตาวคิดว่าเด้จนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวไอ้ปวดร้าวปวดร้าวจากพระเจ้าไปอยู่ใสแห่บังไฟด้วยกันปีก่อนไอ้ยังหำฮ้อนน้ำเจ้าเด้อไอ้ยังหำฮ้อนคิดถึงเจ้า คิดถึงเจ้า เลย เฮ้ย รอเสียอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยาวไปลู เมืองที่วุ่นวายสักครั้ง
มาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้มที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความหลังพักใจหายเหนื่อย คืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟก้อยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าก้อยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแตกเป็นหน่วยตกอวยอวยให้มันกล้วยเป็นหวีโอ้โห บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงนะมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบุญน้ำกันสักครั้งกลับคืนมาเราไม่ต้องสักทีโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 โอ้
เย้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาแค่ละมาแบบเลยเด็ดนะวะเนี่ย เช่ เช่
ใส่เอลใส่เอล
เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวมาโรงเรียนก็มากันแต่เช้าทั้งมงเยากะเลี้ยงหมูเสือเพื่อนชาวดอยเขามีน้ำใจ เอาแค่หลอกมาให้เสมอดูจริงจังทุกครั้งที่เจอเอาฟังเสียงเธอช่างน่ารักจริงๆมา ผมเอาแค่หลอกมาฝาก อยากให้คุณได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินข้อแพ้ ผมเอาแค่หลอกมาฝาก อยาก
ให้คุณได้กิน
แก่คอเธอจะแดง แดงเมื่อสีแค่หลอ ลา ลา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  ลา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 
บิวบิวหน่อยด้านล่างไปบิวหน่อย
ที่โรงเรียนมีเมฆลอยปุยน้อยน้อยล่องลอยตามลมมีลมพัดไม่ต้องมีพัดลม น้ำพลางผมเช่นยามยามเช้า เป็นชาวเขาชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวถึงอยู่ไกลสุดตาปากเขาแต่หมู่เฮา รักจริงๆมา ผมเอาแค่หลอกมาฝาก
มาฝาก อยากให้คุณได้กินอันได้กิน หากมีวิตามิน
ไม่ต้องกี่ข้อแพ้
ข้อแพ้
โพเอาแค่หลอกมาฝาก
มาฝาก
อยากให้เธอแค่แล
แค่แล
แก่คอเธอจะได้
จะได้
แด่เมื่อสีแค่หลอ ลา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  ลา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 
ใส่ใส่ดูพี่นุ๊กดูพี่นุ๊กอ่ะนี่นี่
อ้าวเซ็กซี่ไปดูหนูเซ็กซี่เข้าไปยั่วสว่างเข้าไปอ้าวเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่ได้พันหนึ่งเซ็กซี่ไปเซ็กซี่เอ้ายั่วไปหนูยั่วเอาเอาไม่ก็ แค่หลอกมาฝาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากให้ครูได้กิน
ได้กิน
ผักมีวิตามิน
ตามี
ไม่ต้องกินข้าวแพง
ข้าวแพงข้าวแพง
ผมเอาแค่หลอกมาฝาก
มาฝาก
อยากให้เธอแค่แล
แค่แล
แก่คอเธอจะได้
จะได้
แต่เมื่อสีแค่หลอก
เดี๋ยวมาลูก
ลา ลาลาลา ลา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  เจ๊ ฮึด ชิด ฮึโอ้เซ็กซี่มากเลยเสื้อสีชมพู โอ้ เยี่ยมมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชาชา เย้
เย้
ปรบมือเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับขนมกับพี่โจ
กับพี่โจนะครับ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับ
ครับ
สุดยอดเลย
ในในใจที่ชอบจริง
คนไหนฮะคนไหนนะให้ในนามที่ชอบจริงๆครับ คนไหนครับโอ้โห คนบิวเหรอเนี่ย ตั้งแต่มาเห็นเต้นตลอดเลย อ่าให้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 ด้วยใจจริงๆอ่าอ่าอ่า อ่านี่โอ้ <laughs> บิวเด็กๆไปลูกรับขนม อ่า ไป รับขนมรับขนม
ลูกไปเลยนี่
โอเค
โอ้ย
ไปลูก
ขอบคุณเดอะแก๊งฮะปรบมือให้น้องๆไซตันพี่แก๊ปด้วย น้องมาร์คน้องโจแซกหลานยายแหม่ม แจ็คนักกี้ณัฐวุฒิแล้วก็น้องนุกอนอวนหน้าดังเดี๋ยวถึงคิวน้องนุกนะฮะเดี๋ยวรอน้องนุกจะขึ้น
เดี๋ยวนักร้องมารับตังค์นะทีนี้
วันนี้หลายๆคนมีภารกิจนะฮะที่ต้องไปรอขึ้นคอนเสิร์ตช่วงเย็นนะฮะ
โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด อ่ะ
ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปคอนเสิร์ต ร่วมกิจกรรมให้จบ
เก็บขึ้นยังไง
อ่ะศิลปินท่านต่อไปครับเชิญครับ
นี่แหละครับ
ด่วนนะฮะด่วนครับ
เขากัด เออเหตุเพราะเป็นพิธีปันตัดริบบิ้นปะ
เชิญครับคุณนุ๊กธนดลครับ วันนี้แจกไปเยอะมากนะฮะประมาณ สามแสน กว่าบาทนะครับเป็นเสียที่ใจป้ำมากนะฮะกับน้องๆหนูๆนะครับ
เก่งมากเก่งมากเลย ลงลูกมา เก่งมากครับเก่งมากเลยป้าเก่งมากเลยครับ
เดี๋ยวต่อจากศิลปินก็จะเป็นมายากลปิดช่วงท้ายๆนะฮะสโตนแมนยังอยู่นะครับ
ครับผม ในเวลาต่อจากนี้ไปกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง มิตรรักแฟนกิ๊กตัวเล็กทุกๆท่าน ในเวลาต่อจากนี้ไปทุกท่านจะได้พบกับ ศิลปินพระเอกดาวรุ่งจากสังกัดสิงห์มิวสิกมาในมาดพระเอกหมอลำอ้าว เดี๋ยวเพลงแรกเพลงแรกให้พี่วีมอบให้กับ แม่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้กับเด็กๆเอง ผมอนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเพลงที่เด็กๆน่าจะร้องได้แล้วก็เต้นได้มาร้อง เดี๋ยวให้เด็กๆเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงผมร้องนะให้พี่บีร้องก่อนมอบให้แม่ไปก่อนจะฝากขึ้นมาได้หล่ะเด้อ ยับขึ้นมาหลายหลายเงินไอ้เบิร์ดเลยเด้อ อ่ะหนึ่งผลงานเพลงมอบให้กับแม่แม่ผู้ปกครองป้าป้าผู้ปกครองทุกๆท่านครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พระเอกวีพนมภูไทยครับผม
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนหม่องกัน
อ่ะเปลี่ยนหมองกัน
บางหันมันแดดได้บ่ นางไอของน้อง
เจ้าลองนางไอของน้องที่ไอแม
ลองผส่มกัน
นางไอของน้องวีพนมภูไทยครับ
ลองช่วยกันลองช่วยกัน ลองช่วยกันนะจำได้ไหม คือหอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นไหม เจ้างามป่านว่านั่งไอ อายก็ได้ชายาผา แดงไทบ้านว่าหมอสมเป็นสินสองตอนอ่อนเชียให้แต่งเพิ่นอยากเห็นเฮาหาเขาแพง เบิ่งแงงกันหอดฟังฝัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา เหตุให้หาเขาห่างป่า โชคชะตา พัดพาจากกันข่าวว่าน้องนางไอ มีคนป้อนไข่ได้เข้าพาควันจนมีลูกมีเต้านำกัน อายนั้นจำต้องเหตุใจ เมื่อบุญบังไฟอายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผา แดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือน้องหางใหญ่อีกจักสา สิหักกันไป บ่วายสายแน่ คิดฮอด อีหลามาทั้งพี่ ยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน
เพลงช้านะลูกเพลงช้า
ไอ้สิจูดบังไป แล้วฝากคำไปบอกพระยาแทนบักผาแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายแนนนางอายของอาย ทางคุณเนี่ย บักเราพี่
เสียง เสียงกึกก้องกังวาน จากศิลปินพระเอกใหญ่จากสังกัดสิงห์มิวสิก วีพนมภูไทยพร้อมกับแดนเซอร์หน้านวลตัวเล็กทุกๆท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาด้วยครับผม อ่ะเต้นไปลูกเต้นไปเพลงซาเถอะลูกอย่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าแห้ง
ขนาด
อ่ะรับไป
ขนาดเพียงสาวดิ เมื่อบุญบังไฟอายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่อีกจักซาดผาแดงนางไอสิหักกันไป บ่วายสายแน่ คิดฮอดคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้น บ่ได้ เป็นแฟน อายสิจุดบังไฟและฝากคำไปบอกพระยาแทนบักผาแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายแนนนางไอของอายศาสตร์นี้ขาดคู่ห่วมใจ สิทธาศาสตร์ใหม่ นางไอ ของอาย
ผมบอกเลยว่าตาผมไม่พลาดแน่นอน ชัดเจนที่สุดในสามโลก ลูกเต้นได้อ่อนช้อยมากเลยลูก
ว่าไปอีกละ
ลำลำหน่อยสิลำหน่อยสิอ่ะ ลำโอ้โห
นี่นี่นี่
นี่
อีหลาจะบังลูกจะบังเซียน
อ่ะ
มานี่ลูกข้างหน้าเออเอานำมันนำหนึ่งสองสาม
อ่ะ
ไป
มาแล้วเด้อแล้วเด้อเด้อมาแล้วเด้อมิตรหมอแกละเด้อแฟนหมอลำมายำลูกแม่วีแน่นอนลูก
เอาไม่ด้วยลูกเอาไม่ลูกเอาเอาลองมาแล้ว
มิตรหมอแกละเด้อแฟนหมอลำมายามพี่น้องเอาเสียงห้องปลอบใจกูสิได้ละเป็นไผพุทธทอนสู่หัดเพียนเด็ดก่อนละทองคำนั้นเขาทองคำนั้นชัดเจนลูกแม่ล่ะลูกแม่ล่ะค่ะแม่
หนึ่งสองสาม สุดยอดสุดยอดยาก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 ครับ
ลูกแม่นั่นแหละค่ะ
เออ โอ
ลูกแม่นั่นแหละค่ะ
้ เอามึงอะไร
ขยับเข้ามานี่แม่เดี๋ยวมันร้อน
เออเออเอา
อ่ะ เอาถ่ายยังลูกถ่ายยัง
เอา
ถ่ายทิปน้ำกูด้วยนี่
ทาติบละ
เดี๋ยวก่อนลูกนะเต้นก่อนนะเดี๋ยวพี่ร้องเสร็จสองเพลงเดี๋ยวพี่ไปหายืมเงินคนก่อน
มึง แลกกี่บ่ล่ะยังอยู่ดิ
ทีมงานอ่ะยังยังยังแบงค์ลอยบอก
ยังอยู่ดิแลกอีกบ่ เพื่ออย่างนี้
ผมเอาเอาเอาใจเด็กเอาใจเด็ก แต่เราต้องร้องคีย์เด็กนะ ฮึบ ฮึบมาลูกมาเอาเต็มที่เลยเอา มาอีกแล้วมาอีกแล้วเงินพอป่ะนอ
เมมอย่างนี้เนาะเขาสิแจกเงินรวยๆคือบ้านนี่ลูกไหม
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดนาแต่น้อย
พอเห็นแต่น้อย
จะเบาพา บ่าวกันจังได้ซอยอีพอไทยนา ตกมาปีนี้คือแรงถนอน้ำฝนน้ำบ่อกะบ่พอใส่นาเฮ็ดจังใดว่า คือจังสีตก ไป จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลขี้ไก่โป เคยร้องเล่นเต้นโชว์มามาฝนน้ำกันเอาช่วยกันมาเอาฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเอาฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแดนกระจายมาฮึบเอวมาลูกเอวมา
ได้ยินข่าวว่าสิแจกเงิน บ่แม่นลูกดิไปยืมหลานเขาเจ้ามาเอาคาหัว นี่นาบ่คือกันจักแม่นเนาะลูกเนาะสร้างมันถอว่าตาได้มามา
ตอนเรียนอนุบาลขี้ไก่โปถึงจะวะ เคยร้องเล่นเต้นโชว์ที่
มา
บนน้ำกันมา ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกอฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแดนกระจาย ฮึบฮึบฮึบเอวมาเอวมาให้มันได้ให้มันได้เหมือนพี่นุกอยู่บนเวทีแล้วเอวมาฮึบโอ้น้องเสื้อฟ้ากินขาดตอนนี้ น้องนางสาวเสื้อชมพูมาแล้ว ลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หง
เอาปัญญาจังยานไหมบัด
ให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
ระวังศอกซับกันนะลูก อีหลาข้างหน้าก็จะเป็นเต้นแห้ง
เฮ้ย
ศอกเลยสิซับมูน่ะนะ
แม่ขาแม่ขาร้องช่วยหนูหน่อยแม่ขา
มันหลอกยัง
ฮึบ
เออเอา กูว่าพ่อแมนกูดอกแม่ค้านี่
<laughs> นี่คือลูกๆของแม่วีทุกคนนะคะ
เออ
อ่าไออีกเพลงหนึ่งมอบให้กับน้องๆเด็กน้อยทุกคนทุกคน
จบแล้วที เออ
อ่ะอืมเดี๋ยวบังกูเบิร์ดเลยมา
เพลงอย่าง
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งเต้นไปก่อนลูกเต้นไปก่อน
เต้นก่อนเต้นเต้นไปหลายๆลูกเต้นไปหลายๆ
ตรงนี้ลูก ฮึบฮึบฮึบ เต้นไปลูก คือไม่จีบสาวบ่ท่านเป็นเลิกเลียนแลนเล่นเป็นหมู่เด็กน้อยหมู่รุ่นเดียวกันกับอายมันมีหน่อยผูกเสี่ยวกับเด็กน้อยปสามปสี่โรงเรียนบ่เคยขาดขี้คานกะโทไปตัวครัวคอยปวดหัวเมื่อนี้ขอลาป่วยเด้อคุณครูเด้อเอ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 อ เฮ้ย อาหัวแต่ขึ้นมสองโรงเรียนกะสาวหลายอยากจีบก็อยากอายย้อนมีแต่คนสาว่าไอเงียวใส่บอลละว่าไอนอนตื่นสายเป่าก็อยากอายเอ้า จังแม่นเพิ่นคัก
เออ
รู้ตนข่อยแน่
บักลายยับออกมาจากหน่อย
อยากมีผู้สาวคือกันเดลามาหากันน้องลาอย่าหัวสาคำเพิ่นบอกผู้ปกครองไปทุกคนมา
ยืนในนี้อย่าสวยสวย
เศร้าเหี่ยวแล้วครับเศร้าเหี่ยวใส่บอลแล้วครับ เศร้าใส่แล้วครับเศร้าใส่แพมเพิร์ดแล้วครับ เอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับอายบอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับอายบอ เต้นไปเลยลูกเต้นไปเลย อย่าไปอายใส่เต็มที่ชีวิตเราจะเป็นศิลปินในภายภาคหน้า
มองกล้องไว้ลูกมองกล้องไว้จะได้ตังค์
ฮึบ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  ลูกแม่มีชัดเจนครับ เป็นผู้บ่าวขึ้นใหม่จีบสาวบ่ท่านเป็นเลิกเลียนแลนเล่นเป็นหมู่เด็กน้อยหมู่รุ่นเดียวกันกับอายมันมีหน่อยผูกเสี่ยวกับเด็กน้อยละปอละสาละปอสีโรงเรียนบอกเคยขาดขี้คานกะโทไปตัวครัวคอยปวดหัวเมื่อนี้ขอลาป่วยเด้อคุณครูดื้อ หัวแต่ขึ้นละมอสองโรงเรียนก็สาวหลายอยากจีบก็อยากอายย้อนมีแต่คนสาละว่าไอเหี่ยวใส่บอลละว่าไอนอนตื่นสายบอกมาแล้วอยากอายว่าไอใส่แพมเพิดจังแมนเพิ่นคัก คือบอรู้โตนข่อยแน่ อยากมีผู้สาวคือกันเดลามาหากันน้องลาอย่าหัวซาคำเบิ่นมองไปข้างหน้าลูกอย่ามองหลังมองไปข้างหน้า เศร้าเหี่ยวแล้วครับเศร้าเหี่ยวใส่บอลแล้วครับมองไปข้างหน้าลูกเศร้าใส่แล้วครับเศร้าใส่แพมเพิร์ดแล้วครับ เอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับอายชอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับอายบอ อย่ามองข้างหลังลูกมองไปข้างหน้า กล้องกล้องเขาจะได้เห็นหน้าตาเราลูกมองไปข้างหน้าอย่ามองข้างหลังลูก
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
เดดลามาหากันน้องลาอย่าหัวซาคำเผื่อนมองไปข้างหน้าลูก มองไป
ดูกล้องตรงกลางไว้ดูกล้องตรงกลางไว้
เศร้าเหี่ยวแล้วครับ เศร้าเหี่ยวใส่บอลแล้วครับ
ดูกล้องไว้ดูกล้องไว้
เศร้าใส่แล้วครับเศร้าใส่แพมเพิร์ดแล้วครับ เอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับอายชอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับอายชอ ไอ้เสียงจ่ายเงินเลยเสียง ข่อยเบิดแล้วเด้
มองมองไปทางขวามือลูกเห็นเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีแดง
อ่า
กู
ใส่หมวก
อ่ะ
ว่าอยู่มัน
แดงไหมลูก
อ่ะมองทางขวาไหม
คือพากันแลนลงเวที
มอง
อ่าที่
มันบ่
ทางขวา
เอ๊ะ
มีเงินสิแจกเล็กน้อยแล้ว
ลูกลูก ลูกลูกๆเห็นไหมลูกลูกๆเห็นเห็นคนทางขวาที่กำลังถือไม้ไหมลูกที่ถือไม้อยู่อ่ะใส่หมวกด้วย
เขาพยักหน้าแล้วเขาบอกไม่เห็น
นั่นแหละนั่นแหละเข้าแถวเอาเลย
<laughs>
พี่นุกหมดเงินแล้ว
เออ
ไปลูกลงไปเข้าแถวเลยลูกไปลงลูกลงลง
อ้าวไม่เป็นไรยังมีแจกเยอะอ่ะน้องๆเชิญลงเวทีก่อน
มามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อยู่ให้อยู่ล้อเล่นเฉยๆพี่วี
เออให้อยู่เนี่ย เอ้ย
ฮะ
ยืมขึ้นเอาตัว เดี๋ยวเด้อ
เบิดเหล่าเงินกูมานี่เดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สองพันสอง
ว้าย
เอามา
อ่ะพี่พรพี่พรเอาเงินแบงค์ร้อยมาสองพัน
กัดสิไลให้
อ่ะพี่พรพี่พรพี่พร
สอง เอามายืมก่อนเร็ว
ไม่ไม่ขอเลย
อ่ะร้านพี่พร
สองพันสอง
อ่ะยืมยืมเงินแบงค์ร้อยแน่
แม่ลูกจากของเอลีคือไปยืมหลานเขาเจ้ามากกว่าเย็นนี่
คือคือบ่แบงค์ยี่จังสิได้แจกหลายเฮียอยู่ดิ
ฮะ
แม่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 มานี่ก่อนแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเงินไปลอยกันเดี๋ยว
เอาเงินมานี่แม่
เดี๋ยว เอาเงินไปลอยกัน
ไหนใครลูกแม่บ้างยกมือขึ้น
ลูกแม่กับลูกแม่เบิดละออกจากท้องแม่เนาะ
นี่แม่อยู่ก้อนมูเลยนี่แม่จะหาจะหาดูลูกจะหาดู
มาพี่ลูกพ่อได้ล่ะ
ชนมือกันจักบาทนะลูกนะ
เสร็จเราไปพาเด็กหน่อยเทียดไปได้ป่ะเนี่ย
เล็กน้อยก็จะคิดว่าข่อยเป็นเบิร์ดได้บาท
บ่เนี่ยได้ไงขึ้นอาจจะตีมวยได้นั่น
ว่า ลูกๆทุกคน
บ่ บ่มีเงินแล้ว
เดี๋ยวเอาน้ำเจพรอยู่
อันนี้เดี๋ยว
บักหลามึงมีพร้อมเพย์บ่
เชิญครับมารอเลยนะมันจะเสียเวลานะครับ
อ่าศิลปินสิงห์มิวสิกครับใครที่ผมยืมเงินวันนี้อย่าลืมทักบอกผมผมลืมนะครับ ผมยืมหลายแห้งหมดเลย สองพันโอเคครับสองพัน
นักร้องคนต่อไปผู้ใดล่ะ
ฮะ สองหมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยยืมครั้งหน้าแล้วกัน ยืมสองพันสองหมื่นนี่ แม่แม่แม่แจกทางซ้ายเดี๋ยวหนูแจกทางขวานะคะ
เออเอา
โอเคค่ะ
เอาบักละ
เอาลูกมาเอาใครได้แล้ว ค่อยๆเดินลงเลยนะเดี๋ยวมันจะตำกันลูก
อ่า
ไปค่ะโอเคไปเดี๋ยวไปเลย
ว่าหันว่าทันหลายดิเพลงซา วันนี้ครับสิแจกเงินไปยืมหลานผู้ใดมาบุ
ไปลูก หนูหนูทุกคนที่ขึ้นมาบนเวทีนะเก่งมากๆเลยเก่งมากๆเลยลูก
อีหลาได้ไปลูก
อ่า
เอาอีหลาข้างหลังได้ไป
เก่งมากๆเลยอ่ะ
อีหลาได้แล้วลงลูกจะไปต่อแถวอีกดิ เออ เอาบักลาวเออเอาไปแบ่งกันเอาไปแบ่งกัน
อ่า คันว่าสิเอาพร้อมเพย์ก็คือสิบ่ได้ดอกเนาะลูกเนาะ
บอล
อันนี้ได้ไปนี่
พุละสี่หาลอยพุละพันละมือเนี่ย
หนูได้หรือยังคะ
ครับไป
โอ้มาบานสิงห์นี่คุ้มครับ
หนูได้หรือยังเมื่อกี้
ครับ
อืม
หนูได้กับเพื่อพี่ดำๆหรือยังหนุกบ่พ่อหนุก ผุดยางลงฟรีหรอกบักลาอย่าเปล่าไป
<laughs> เดี๋ยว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  อันนี้ลูกอ่ะคร
อ่ะเอหลาลงัมาลง
บได้หรือยังคนนั้นอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
เออไปลงไปสิ
ได้ยังได้ยังได้ยัง ได้ยัง
ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว
โอเค
ได้ไปหัวไป
โอ้ย
โอ้ยแม่ยังไม่ได้พะนะ
ให้ลูกให้หลานซะแม่เอ้ย
ให้มันมีวันผู้เฒ่ากัน
เออ ให้ลูกให้หลานซะต่อถือว่าลูกขอซะแม่เด้อ ขอบคุณหลายๆครับ
คิดพอจัดงานมันเด็กไม่ลูกโป่งจัดงานผู้เฒ่าสิมีอย่างแน่เหรอ
<laughs>
อ่าปรบมือให้นุกและพี่วีหน่อยครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดนะหนูสุดยอดมาก
อ่าพี่วี
อ่า
โอเคนะฮะมีภารกิจนะฮะทั้งสองท่านเลยอ่ะ
ครับ